สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแจกันดอกไม้และกระเช้าสิ่งของเยี่ยมผู้บาดเจ็บจากเหตุระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าครับ ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์เป็นผู้แทนพระองค์เชิญแจกันดอกไม้และกระเช้าสิ่งของเยี่ยมผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าซึ่งมีผู้บาดเจ็บ ยี่สิบเอ็ด คนบางส่วนเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าครับและเช้านี้สามารถกลับไปพักฟื้นดูอาการที่บ้านได้แล้วบางส่วนเหลือผู้บาดเจ็บที่ยังต้องนอนรักษาตัวใน ไอ ซี ยู หนึ่ง คนขณะนี้รู้สึกตัวดีแต่ว่ายังต้องติดตามอาการอีกระยะนะครับทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทราบข่าวแล้วนั้นทรงห่วงใยประชาชนที่ต้องเสียขวัญกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้พระราชทานกำลังใจผ่านมาให้กับผู้บาดเจ็บทุกคนและทรงกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันดูแลอย่างเต็มที่ครับ และในเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายติรวัฒน์สุจริตกุลที่ปรึกษากองราชเลขานุการในพระองค์เป็นผู้แทนพระองค์เชิญแจกันดอกไม้พระราชทานเยี่ยมผู้บาดเจ็บโดยผู้บาดเจ็บบางคนเป็นผู้สูงอายุยังคงเสียขวัญเมื่อได้รับแจกันดอกไม้พระราชทานของทั้งสองพระองค์ต่างมีขวัญกำลังใจขึ้นมากครับ
ค่ะมาดูที่บรรยากาศโรงพยาบาลกันบ้างนะคะวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะมีประชาชนเดินทางเข้ามาใช้บริการตามปกติแต่ก็มีการปิดกั้นพื้นที่จุดที่เกิดเหตุหน้าห้องวงสุวรรณและมีการดูแลทางเข้าออกอย่างเข้มงวดด้วย